คุณครูฉันอยู่นี่ คุณครู แม่สอนว่าไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า
อมให้ฟันผุไปเลยเอาไหม
ไม่ ฉันไม่อยากจะฟังเห็นพี่ล้อฉัน เพราะว่าเธอเป็นโจรฉันไม่อยากอยู่ข้างเธอ ช่วยหนูด้วย Milin meow mew Channel
อ่ะอ่ะอ่ะวันนี้ล่ะ เห็นแถวนี้มีเด็กน้อยอยู่สักคนหนึ่งไหม ที่จะให้เราจับไป เราจะจับไปทำอะไรดีนะ เอาไปขายหรือว่าจะเอาไป ใช้แรงงานดี เฮ้ย อ่ะ เจอแล้ว
วันนี้นั่งรอแม่มารับ รอแม่มารับนานจัง แม่สอนว่าไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า และกระเป๋านี้จะมีหมีในด้วย
เอ๊ะเด็กที่ไหนเนี่ยนะ มานั่งอยู่คนเดียวหรือเปล่าดูก่อนมีผู้ใหญ่อยู่ไหม
นี่ฉันมีคุณครูอยู่ข้างๆ
โอ้เด็กน้อย เป็นเพื่อนกับคุณแม่เขาบอกว่าคุณแม่บอกว่าให้มารับวันนี้วันนี้คุณแม่ไม่ว่างเลยคุณลุงเนี่ย แวะซื้อขนมมานะหลายอย่างเลย กินไหมจ๊ะ
ไม่กินหรอก หนูไม่เชื่อ
คุณแม่นี่เป็นเพื่อนคุณแม่เลยนะชื่อลุง
คุณแม่
ตุ้ยหนุ่ย ลุงตุ้ยหนุ่ยจำได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ลุงตุ้ยหนุ่ยมีขนมด้วยนะ
ไม่ให้
มีของเล่นให้มาให้ด้วยนะซื้อมาฝาก
ไม่ หนูไม่เล่น หนูมีของเล่นอยู่ในกระเป๋าตัวเองอยู่แล้ว หนูไม่เอา เพราะว่าเธอเป็นโจร ฉันไม่อยากอยู่ข้างเธอ
เด็กเขาบอกว่าชอบกินจังเลยลูกอม มี
ไม่
เอาไหม
ไม่เอา
หรือว่าจะเป็นผู้หญิงอาจจะชอบสีชมพูก็ได้
ไม่ หนูไม่กิน
ไม่เอาเหรอ งั้นให้หมดเลย อมให้ฟันผุไปเลยเอาไหม
ไม่ ฉันไม่อยากจะฟังเห็นพี่ล้อฉัน
ให้หมดเลย ให้หมดเลย เอาไหม
ไม่เอา
เอาไหม
เดี๋ยวแม่ฉันก็มารับเอง นี่สิ่งบึ้นบึ้นมาแล้ว มาแล้วคุณฉันก็อยู่ข้างล่าง
ไปด้วยกันเถอะไปเฮ้ยไม่ไหวแล้วไปเร็วรักเด็ก เป็นคนรักเด็ก ไป
ไม่ไป
หรือว่า จะต้องจัดไปเลยดีไหม
ไม่ แม่ฉันมาแหละ
ไหนแม่เธออยู่ไหน
เนี่ยไง
Milin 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 อยู่ไหนลูก
นายอยู่นี่ค่ะ
คุยกับใครอยู่คะ
เพื่อนแม่ใช่ไหม
หนู
เป็นเพื่อนแม่ บอกคุณแม่ไปเป็นเพื่อนแม่
ไม่ ไม่ฉันไม่เชื่อเดี๋ยวให้แม่อุ้มฉันไป อย่ามาใกล้ฉันนะ คุณย่าช่วยหนูด้วยคุณย่าช่วยหนูด้วยคุณย่าช่วยหนูด้วยคุณย่า คุณโจรโจร
กลัวน้องใต้ฟ้าเลยกลัวอะไร ว้าเด็กคนนี้ไวจริงๆเลย
เพื่อนต้องระวังตัวด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆน่ะไม่ระวังตัวเพื่อนๆก็จะถูกจับไปได้นะคะรู้ไหมคะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Milin ด้วยนะคะเพื่อจะมีเพื่อ Milin จะได้มีกำลังใจไปทำคลิปอื่นนะคะเพื่อนๆต้องรอติดตามด้วยนะคะวันนี้เด็กจ้าเลยก็เลยเห็น Milin ชัดนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ